สวัสดีครับมื้อนี้ข้าวคั่วนะครับเด้อ มื้อนี้ข้าวคั่วมื้อนี้ผัด ผัดอ่า ดอกหอมสิครับหมูครับมื้อนี้ รสหวานจักหน่อย จัดเลย อันนี้ก็สิมี ดอกหอม ใส่นมสด ใส่นมสดนมสด อร่อย นี่ อันนี้ก็สิ อันนี้ก็ดอกหอมใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย นี่ ดอกหอม โอ้คือแซ่บนะครับ นี่ละ ยอด โอเคเนาะครับเนาะเดี๋ยว หาข้าวมาตักออกไปกินกันเฮามื้อนี้ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อคือเก่าเนาะครับเนาะ อ่า ข้าวเช้า ข้าวเช้าผัดแล้วว่างหันนี่แหละ นี่แหละครับ ใส่นมสดนำ ผัดอันนี้ใส่นมสด เอามาครับมา ทดลองทดสอบเบิ่ง ว่ามันเป็นแนวใด แซ่บ แซ่บนำ อืม นี่ นี่หน้าตาเนี่ย จะกินเนาะครับเนาะ อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> ไก่นี่ไก่ ไก่ขายเบิดมื้อเช้านี่แหละ กินแซ่บกินนัวหัวนอนหลับ ก็โอเคแล้วเนาะครับเนาะ อืม ดอกมะหอมกำลังเป็นพี่น้อง ดอกมะหอมกำลังเป็น มาผัดใส่หมู กินซุมื้อหลายก็บ่อยากไก่ มีไก่ หมูคือกัน หมูก็กินซุมื้อ บ่อยาก อืม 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 เรือพร้อม อื้อฮือ โอ้ย จานก็เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่พี่น้องเอ้ย มันมึน อืม อืม อื้อฮือ อืม อื้อฮือ ครับนี่โอเคนะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ โอเคครับ ขอขอบคุณครับ